ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีคนพูดเยอะนะคะว่าเราเข้าใจในเรื่องของ Soft Power จริงไหม Soft Power เนี่ยอธิบายได้อย่าง ง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจกันได้ง่ายๆเนี่ยนะคะคือมันเป็นเหมือนพลังอำนาจหนึ่งนะคะที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอำนาจละมุนใช่ไหมคำพูดที่ทางภาษาไทยได้บัญญัติไว้เนี่ยไม่ต้องการใช้อาวุธหรืออะไรที่รุนแรงเป็นการใช้ Soft Power ในการชนะใจหรือเข้าไปอยู่ในวัฒนธรรมนั้นๆหรือโอบรับวัฒนธรรมต่างๆที่เข้ามาสมมุติเรามีอยู่เรื่องนึง อย่างช็อกมิ้นท์ก็ได้ค่ะยกตัวอย่างได้ง่ายที่สุดอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นพอเกิดความฮิตความนิยมขึ้นช็อกมิ้นท์ขายดีขึ้นมา อันนั้นคือวัฒนธรรมที่ถูกโอบรับโดยคนไทยในประเทศเองแน่นอนค่ะอันนั้นเศรษฐกิจภาพเล็ก คือภาพของร้านค้า ก็เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากมายใช่ไหมคะแต่ Soft Power ที่เราทำอยู่ในขณะนี้เนี่ยเราต้องการจะผลักดันสิ่งเหล่านั้นให้มันเป็น global มากขึ้นไม่ใช่แค่หัวข้อของช็อกมิ้นท์นะคะแต่หัวข้อของ 11 อุตสาหกรรมที่เราได้แถลงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ festival ในเรื่องของหนังสือภาพยนตร์เกมซีรีส์ต่างๆที่ 11 สาขาทั้งหมดนะคะเราต้องการจะผลักดันสิ่งเหล่านี้เพื่อเพิ่มให้ คนไทยทุกคนใน นโยบายของ OFOS เนี่ย One Family One Soft Power เนี่ยเพื่อให้เขาได้สามารถ register และ พัฒนาตัวเองเราก็จะมีองค์กรให้เพื่อเขา up skill ของเขาหลังจากนั้น skill เขาเพิ่มขึ้นเนี่ย บางคนเราผลักดันได้ถึง ตัวของจังหวัดเลยเป็นภาพของประเทศและบางคนก็สามารถส่งออกไปนอกประเทศได้อีกนั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ใน Soft Power ทั้ง 11 สาขา